สวัสดีครับวันนี้เราจะทำการรีวิวแอมป์จิ๋วสามตัวที่ผมได้ประกอบกันมานะครับแน่ ประกอบด้วยกันสามตัวตัวนี้มันจะเป็นทรงที่ว่าก๊อปปี้ของ ของไอ ของอะไรวะของ Marshall มาทั้งหมดเลยครับตัวนี้ตัวนี้ก๊อปปี้คิวเบิร์นครับนี่ขนาดคิวเบิร์น ส่วนอันนี้อะไรวะจำไม่ได้ช่างมันเถอะจำไม่ได้ครับ ตัวนี้เป็นตู้ปิดครับนี่ เดี๋ยวเราจะแกะให้ดูหน้าดอกกันด้วยดีกว่าและอันนี้ก็เหมือนกันครับแต่ผมจำรุ่นไม่ได้ครับจำได้แค่คิวเบิร์นอย่างเดียวแล้วผมประกอบมาสามตู้แล้วแล้วผมก็ชอบใจมันมากเลยไอ้สามตู้นี้ถึงมันจะไม่ดังบ้านบึ้มเหมือนไอ้ตัวใหญ่นู่นเห็นป่าวางอยู่ตรงนู่นนู่น โซนนู่นครับมีไอ้ตัวใหญ่อยู่ มันจะมีตัวใหญ่อยู่แต่ว่าเราไม่สนใจเราสนใจตัวเล็กๆดีกว่าเพราะว่าเวลาเราไปออกงานไปท่องเที่ยวเราจะพกพาไอ้ชุดเล็กนี่ไป มันจะสะดวกกว่าครับโดยตู้ที่ผมประกอบผมจะใช้แอมทั้งหมดเนี่ยแอม ไอ ZK ห้าศูนย์สอง MT หมดเลยตัวเนี้ยซึ่งที่ผมใช้เพราะว่าผมชอบว่ามันราคาไม่ไม่แพงครับแล้วมันก็ใช้ไฟเลี้ยงไฟเลี้ยงต่ำๆไฟไฟเลี้ยงต่ำก็สามารถอัดวุอัดได้แล้วอืมก็คือไฟเลี้ยงต่ำมันก็ใช้งานได้ครับส่วนเนี่ยสามตู้เนี้ยหนึ่งสองสามเนี่ย ผมจะแกะให้ดูด้วยดูข้างหน้าด้วยดีกว่าแป๊บหนึ่ง หาของก่อน พอดีผมอยากจะแกะให้ดูหน้าลำโพงด้วยว่าแต่ละตัวมัน มันเป็นยังไงเช่นตัวนี้ตัวนี้จะเป็นดอกสามนิ้วโอเค นี่ จะให้ดูกันว่าแต่ละตัวมันเป็นยังไงครับ เพราะว่าเสียงมันแตกต่างกันอยู่แล้วแล้วก็แต่ละตัวมันเป็นยังไง อืมเราจะได้เทียบกันไปเลยผมจะได้เทียบเสียงกันไปเลยว่าเสียงตัวไหนดังยังไงยังไง ส่วนต้นทุนในการประกอบครับไม่แพงนะครับพวกนี้เพราะว่าผมไม่ค่อยมีตังค์เท่าไหร่หรอก <laughs> ก็พอจะก็พอจะมีตังค์ประกอบลำโพงได้แต่ก็ไม่ได้ทำขายเลย ถ้าจะประกอบขายไม่รู้จะมีใครเอาหรือเปล่าเพราะว่าผมก็ประกอบได้แค่มีเสียงแต่ว่าสภาพไม่ค่อยดีเท่าไหร่ นี่ครับ โดยทั้งหมดสามตัวที่ผมประกอบเห็นไหม อืมตัวนี้สามนิ้ว สามนิ้วอะไรก็ไม่รู้ตัวเนี้ยสามนิ้ว สิบวัตต์สี่โอห์ม สองดอกให้ดูอันนี้ก่อนแล้วก็แหลม เอช เค สองดอกเหมือนกันใช้คาปา สองจุดสอง ครับตัวนี้ เสียงดีเสียงดีแน่นอนส่วนตัวนี้ เอช เค สองนิ้วเป็นดอก full length นี่ครับสี่ดอกแล้วก็ passive สองตัว passive ทรงสี่เหลี่ยมสองตัวอันนี้ก็ดังดีเช่นกันส่วนตัวนี้รุ่นประหยัดครับ ตัวนี้รุ่นประหยัดมากเลย เดี๋ยวกล้องกล้องมองมองไม่ค่อยชัดเจน ตัวนี้รุ่นประหยัดเพราะว่าใช้ดอกแค่สองดอกเอง สามนิ้วหนึ่งดอกแล้วก็แหลม แหลม เอช เค อีกหนึ่งดอก ดอกแบบเดียวนะ เนี่ยดอกแบบเดียวกันหมดเลย เนี่ยไอเนี่ย ส่วนอันนี้เป็นพลาสติก เป็นพลาสติกสามนิ้ว นี่ ตัวนี้ประหยัดมากเพราะว่าใช้ลำโพงแค่สองดอก ส่วนแบตเตอรี่ แบตเตอรี่ผมใช้แบตสว่านไฟฟ้า เดี๋ยวเอามาให้ดูแป๊บหนึ่ง แบตเตอรี่ทั้งหมดทั้งสามตู้เนี่ยครับ ผมใช้แบตของสว่านไฟฟ้านะ เนี่ย ผมใช้แบตของตัวเนี้ยสว่านไฟฟ้า ซึ่งมันจะอยู่ที่ สิบหก โวลต์ ตัวหน้าไอ้ข้างหน้ามันเขียน ยี่สิบสี่ แต่มันไม่ใช่หรอก มันอยู่แค่ สิบหก โวลต์ ผมใช้แบตตัวนี้หมดเลย เนี่ยสามเครื่องเนี่ย แต่ว่าไอ้ตัวเนี้ยผมใส่สองก้อน ใส่อย่างเงี้ยสองก้อน เฉพาะตัวนี้ตัวเดียวนะ ใส่สองก้อน ที่เหลือใส่ก้อนเดียว ใส่ก้อนเดียว โอเค โม้มามากแล้ว เรามาลองฟังเสียงกันเลยดีกว่า นี่ โดยถ้าผมผมสรุปง่ายๆ คือตู้นี้ดังดีสุดครับ เพราะว่ามันใหญ่ ที่เหลือก็พอๆกันครับ แต่ว่าตัดสินด้วยผมเองก็ไม่ค่อยได้ ให้พวกคุณฟังกันเลยดีกว่า เดี๋ยวจะหาเพลงให้ฟัง ถ้าใครจะประกอบนะครับ ก็ราคาทั้งสามตู้เนี่ยพอตัวนี้น่าจะอยู่กับแพงสุด ตัวนี้แพงสุด อืมครับ ที่เหลือก็ราคาก็พอๆกัน เดี๋ยวเราจะหาเพลง test sound ให้ฟังกันหน่อย ว่าหาเพลง test sound ก่อน จะให้ฟังเสียงมัน เอาเพลงนี้เลยแล้วกันเบสหนักดี นี่ครับ โดยผมจะปรับให้มันเสียงโทนใกล้ๆกันนะ แต่คุณไม่รู้หรอกว่าตอนเนี้ย โดยนี่ ผมจะตั้งไว้อย่างนี้นะ ผมจะต่อบลูทูธไว้ทั้งหมดสามตัวเลยเห็นไหม บลูทูธสามตัว ตัวสามนิ้ว สามนิ้วอันบนสุดก็จะเป็นตัวนี้ แล้วก็ตัวมินิ มินิก็จะเป็นตัวนี้ เดี๋ยวเรียงลำดับเป็นอย่างนี้ดีกว่า มันจะได้เรียงลำดับอย่างนี้ โอเค เนี่ยครับ มันจะอยู่ประมาณนี้ เดี๋ยวผมจะลองตัวแรกก่อน ตัว ตัวนี้นะ สามนิ้วว่าเสียงเป็นไง นี่ ตอนนี้อยู่ตัวนี้นะ โอเค เปลี่ยนมาเป็นตัวนี้
Ano ginatanga nyo? Dagkiran! Abaw!
โอเค เดี๋ยวเป็นตัวนี้
Okay ka lang, Noy?
เป็นไง
Sakit sakit.
เดี๋ยวลองให้อีกที เดี๋ยวรอรอช่วงเพลงมันเปลี่ยนก่อน โดยถ้าถ้าเทียบกันนะครับ ตัวนี้เสียงแหลมมันจะดีกว่า เพราะว่ามันมีลำโพงเสียงแหลม แล้วก็อันนี้มันก็มีเหมือนกัน แต่อันนี้มันเป็นดอก full range ครับ เดี๋ยวจะให้ลองฟังอีกรอบหนึ่ง เริ่มจากไอ้ตัวนี้ก่อน โอเค เปลี่ยนมาเป็นตัวนี้
Ibigtangkang ang imong paa. Ibigtangkang ang imong paa. Ibigtangkang ang imong paa.
โอเค
Ibigtangkang ang imong paa.
เป็นไง <laughs> ก็จะประมาณนี้ครับ ถ้าจะให้เทียบกันก็ก็ดีดีกันคนละอย่างครับ เดือนนี้ก็ดีในในเรื่องของราคาประหยัด เพราะว่าลำโพงมันน้อยกว่า นี่ครับ ตัวนี้ทั้งหมดเนี่ยทั้งสามตู้เนี่ยผมได้รีวิวไว้หมดแล้วนะ ไปดูในคลิปเก่าๆของผม แต่ถ้าจะแนะนำให้ประกอบแล้วเสียงดีที่สุด ผมว่าตัวนี้ครับ ตัวนี้เสียงดีสุดตัวใหญ่นี่ ส่วนถ้าเน้นพกพา พกพาตัวนี้ตัวตัวนี้ก็ก็ดีอยู่นะครับ ตัวนี้ก็ดังดีอยู่แล้วก็มันบางด้วยเนี่ยเห็นไหมตัวนี้มันบางครับนี่ บาง ข้างหลังผมยังไม่ได้ทำสี แต่ว่าตัวนี้ผมประกอบยากหน่อยเพราะผมย้าย volume เออแต่ว่ามีแอมตัวนี้ครับที่ถ้าไปดูในคลิปผมจะรู้ว่าผมทำแอม ZK ห้าศูนย์สอง มันพัง ตัวเนี้ยแล้วผมได้เปลี่ยนแอมใหม่ ซึ่งแอมมันจะวัตต์เยอะกว่าสองตัวนี้นะ เฉพาะตัวนี้ตัวเดียวนะ เรื่องวัตต์มันจะเยอะกว่า power amp มาวัตต์จะเยอะกว่าอยู่ตัวเดียว เยอะกว่าไอ้สองตัวนี้ แต่เสียงมันก็โอเคนะ เสียงก็ใช้ได้เลย ก็แล้วแต่ครับ ถ้าใครอยากประกอบตัวไหนก็ลองไปประกอบไปหาซื้อตู้กันในกลุ่ม Facebook อ่ะ น่าจะชื่อร้านของคุณนุกอะไรนั่นแหละ เขาทำตู้ขาย ผมก็ซื้อจากตู้ร้านนั้นแหละ แต่ว่าผมจะต้องมาประกอบเองหมดเลยนะ ตู้พวกนี้ผมจะต้องทำการประกอบเองทั้งหมด ก็คือเขาจะมีเป็นงานดิบมาให้งานเป็นไม้อย่างเงี้ยเลย แล้วผมก็ต้องมาหุ้มหนังเอาเอง มาหุ้มหนังเอาเอง มาซื้ออุปกรณ์เอาเอง แผ่นเพจผมก็มีไม่มีนะ ผมก็ตัด ตัดอะคริลิกแล้วก็หุ้มอย่างนี้เอา ก็โอเค ก็จะประมาณนี้แล้วกันครับ คลิปนี้ก็คงไม่มีอะไรมาก เป็นการเปรียบเทียบตู้แต่ละตัว ซึ่งใครอยากประกอบยังไงก็ ก็ประกอบได้ ส่วนเออไอตัวเนี้ยบางคนเขาก็รุ่นใหม่ อันนี้มันเป็นรุ่นเก่า รุ่นใหม่เขาทำเป็นดอกไอ้นี่แหลม ตรงนี้หนึ่งดอก แล้วก็นี่อีกหนึ่งดอก แล้วก็ใส่ได้สองอัน รุ่นใหม่ที่เขาทำขายนะ พอดีอันนี้ผมซื้อเป็นรุ่นเก่า มันมีแค่สามดอก ผมว่าจะจะจะลองเปลี่ยนไอ้นี่ดูอยู่ จะเปลี่ยนไอ้สามนิ้วตัวเนี้ยรุ่นนี้นะ ผมว่าจะเปลี่ยนลำโพงตัวนี้เป็นดอก เอช เค อ่ะ มันมี เอช เค สามนิ้วผมมีอยู่ แต่ว่ายังไม่ได้ลองเปลี่ยน กะจะเปลี่ยนตัวนี้เป็น เอช เค สามนิ้ว แล้วว่าจะลองอุดให้อุดให้มันแน่นๆกว่านี้ครับ เพราะว่าตอนนี้ผมยังยึดสกรูแค่สี่ตัวเอง มันยังรั่วอยู่ ตัวเนี้ยยังรั่วอยู่ ยังไม่ค่อยดีเท่าที่ควร เดี๋ยวต้องอุดใหม่ แล้วเบสคิดว่าน่าจะดีกว่า แต่ตัวนี้เบาครับ เบา และทุกตัวผมจะใส่สายกีตาร์อย่างนี้ด้วย สายกีตาร์มาหิ้วนี่ พกพาสะดวก ตัวนี้ก็มีเช่นกัน นี่ ตัวนี้ ตัวนี้หนักหน่อย ตัวนี้เบา นี่ก็หนักอยู่นะ แต่ก็ไม่ได้หนักมาก มีเนี่ยเบาสุด เพราะมันไม่มีอะไรเลย โอเคครับ คลิปนี้ก็คงมีเพียงเท่านี้แหละ ประกอบคืนแล้วกันจะได้เป็นแก๊งหน้าขาว ลำโพงผมจะใช้หน้าขาวตลอดเลย เพราะว่าผมซื้อผ้ารองจานมา เอา เอาไอ้แผ่นรองจานนี้มาใช้ แล้วก็มันก็โอเคนะ แผ่นรองจานแผ่นละแค่ยี่สิบห้าบาทเอง ถูกชิบหาย นี่ แล้วเราก็ประกอบคืนอย่างเดิม มันก็จะเป็นตู้สุดหรูที่ผมประกอบไว้ เสียงดีทุกตัว <laughs> โอเคครับ สำหรับคลิปนี้มีเพียงเท่านี้ครับ สวัสดี